สวัสดีครับพบกับพวกเราช่องหัวไฟเทคทีมครับ วันนี้ก็ ช่างศูนย์จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องให้รถเกี่ยวรุ่น DC 70 นะครับ ก็ มาบริการถึงทุ่งนาเลยครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
อีกแล้ว
ที่270 ชั่วโมงเกินนะครับ นี่ครับ มาถ่ายถึงทุ่งนาเลยครับ ไปดำไป ถ่ายกันตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเคยแต่ถ่ายรถ ประเภทอื่น ไม่รู้ว่าถ่ายน้ำมันเครื่องรถเกี่ยวจะอยู่ ส่วนไหน ใช้กี่ลิตรนะครับ
9 ลิตร
9 ลิตรนะครับ
ไม่เอา
ถ่ายตรงนี้ สุดแล้วนะครับตัวนี้ ดำเลยครับดำปีเลย ร้อนๆเลยนะครับ
อืมครับผม จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง แล้วก็กรองโซล่า ทุก300ชั่วโมงมันจะสลับกันอย่างนี้นะ
ครับ
สลับกัน300ก็เปลี่ยน กรองไฮดรอลิกแล้วก็น้ำมันเกียร์แล้วก็ น้ำมัน UDT น้ำมันไฮดรอลิกครับ
300นี่ก็400ก็ชุดใหญ่อีก
400ก็ถ้ายังไม่เปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยน300ชั่วโมงก็ มันก็จะถึงแล้วมั้ง270
ไม่ ได้เขียนไว้คู่มือก็ไม่ได้อ่านด้วยครับ
ครับ
ขับอย่างเดียวครับ
ก็นี่แหละครับผมก็ จำเลยครับผมทีนี้ ทุก300 ก็เปลี่ยน
เดี๋ยว ให้เขียนไว้ให้ติ๊กติ๊กให้หน่อยเดี๋ยวจำไม่ได้ครับ
ตัวนี้ก็คือ บางครั้งก็จะเปลี่ยน เป็นปีอย่างนี้นะ ฤดูหนึ่งก็เปลี่ยนทิ้งเลยชุดใหญ่บางคน
เปลี่ยนชุดใหญ่เอาเป็นฤดู
ครับเป็น
ละครั้งหรือปีละครั้ง
ฤดูละครั้ง
ก็ปีนาปรังนาปีเนาะ
ฤดู ครับผมฤดูละครั้งเราคำนวณดูว่าเราเกี่ยวได้กี่ชั่วโมงถ้าสมมติว่า ปีหนึ่งเราเกี่ยวได้ประมาณ300กว่าชั่วโมง400กว่าชั่วโมงนี้ก็เปลี่ยนชุดใหญ่ฤดูหนึ่ง
ครับ
เลย มันจะได้ไม่อันนี้
น้ำมันเครื่องก็แล้วแต่ชอบเนาะถ้าเป็นไปได้
เปลี่ยน ก็น้ำมันเครื่องทุกๆ200ชั่วโมง
ทุกๆ
ครับทุก200ชั่วโมงเลยก็เปลี่ยนตามระยะเลยครับผมถ้าจะเป็นแบบนั้น ทุก200ชั่วโมงสมมติว่าเนาะ50ชั่วโมงแรกปั๊บมา200ประมาณ190กว่าๆนี่ก็โทรแจ้ง ก็มาเปลี่ยน200ชั่วโมงพอถึง300ชั่วโมงก็ มาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิก เนาะทีนี้ก็ ถ้า400ชั่วโมงก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถ้า <laughs> อย่างนี้แหละครับผม
จำไม่ได้แน่ นี่เกินมาอย่างว่าแหละครับ <laughs> เดี๋ยวไอ้นี่เสร็จก่อนเดี๋ยวให้เขียนไว้ให้ครับ
เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้
บอกไปก็ไม่จำแล้วครับ
จำไม่ได้ตรง ไม่ได้ดูชั่วโมง
ครับ เอาแต่ เช้าๆเนี่ยมาคุยกับลูกค้าเล่นๆก็ลืมหมดแล้วครับ วันหนึ่งจะไปไหน <laughs> หน้ามืดตาลายหมด
ต้องนะ
<laughs> วันนี้ไม่เอานะ
วันนี้ไม่เอาแล้ว
เพ <laughs> ราะไม่ว่างนะ
ผมไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวโทรศัพท์แตก
เบิร์นเกยทำไมซะ แบบสำรอง ระเบิดชาดอกมันเอง
เฮ้ย รู้ว่านะเนี่ย เย่
เดี๋ยวก็จะหมดแล้วนาเกียวนี่
บอกโตทำไมใช่
โอ้ย บ่ว่าเร็ว
ผมนึกว่าคุณมาจากศูนย์นั่นเนี่ย
ร้อนๆครับ ร้อนจริงๆนี่ครับตำแหน่งใส่ ตำแหน่งกรองน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้ เห็นกันไหมครับนี่ โอ้ยฝุ่นเยอะครับ
เกี่ยวดันเกี่ยวก็ยืนสบาย
ไม่รู้ว่าเกลียวดันนี่โมกันเองหรือก็ไม่รู้ครับหรือเข้าใจผิดไหมเกลียวไปอย่างนั้นเลยครับ <laughs> แต่ว่ามันจะดีตรงที่มันพันแล้วมันคลายง่ายนะครับ
มันไม่ค่อยพันตรง
ครับผม
ถ้ามันพันก็
ทันอยู่เนาะ
พันอยู่แต่
ก็พันถ้าถึงที่สุดของที่สุดครับ
สุดๆนั่นแหละจะพัน
ก็เป็นการบริการของ คูโบต้านะครับ เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออื่น ไม่รู้เป็นไงกันบ้างครับเมนมาบ้างก็ได้นะครับ แต่ของคูโบต้านี่เขาดูแลถึงทุ่งนาเลยครับ ร้อนๆก็ยังถ่ายครับ ลวกมือเลย <laughs> ตอนนี้ก็ปิดที่ถ่ายแล้วครับ ก็จะเตรียมเติม ไว้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเก็บ ถ้าให้หาเองนี่คงหาไม่เจอแน่ครับที่ถ่ายน้ำมัน <laughs> คนไม่เคยเนาะไม่รู้แน่
ตอนกูจรอยทายตระมันก็ โอ้ก็ได้กลางเนี่ยเปียขึ้น
เติมอยู่ที่9ลิตรนะครับ ตัว3ลิตร1แกลลอน แล้วก็ตัว6ลิตร1แกลลอน 6 7 8 9ถ้าน้ำมันเครื่องนี้แนะนำยี่ห้ออื่นไหมครับ หรือต้องใช้ของมันเลยครับ
ใช้ของเขาเลยครับผมนี่
ครับ ฝุ่นเยอะนะ ตอนนี้ก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมจะสตาร์ทเครื่องลองเลยครับ แล้วก็จะทำงานต่อ ก็ พี่เขามาซ่อมบำรุงถ่ายน้ำมันเครื่องให้ชุด200 ชั่วโมงนะครับ บำรุงถึงทุ่งนาครับ ดูแลถึงทุ่งนาเลย ก็ขอบคุณพี่มากเลยครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ มาบำรุงดูแลรักษา ของคูโบต้าเจริญชัยนะครับ ตัวนี้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ